สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 143 วันนี้ Day 57 ครับ นี่คือขุมพลังที่ถ้าคุณใช้เป็นชีวิตคุณจะเจริญ แต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็นชีวิตคุณพังแน่ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับวันนี้เนี่ย EP ที่ 143 แล้วนะครับ Day 57 แล้วนะครับ คืองี้ครับ ขออนุญาตเนาะคือก่อนที่จะคุยกันในเรื่องที่ผมอยากจะชวนคุยวันนี้ ต้องเท้าความให้ฟังก่อนว่าผมทำอาชีพอะไรคุณจะได้เห็นภาพว่าอ๋อทำไมผมเอาเรื่องนี้มาคุยนะครับ คืออาชีพหลักที่ผมทำเนาะณปัจจุบันนี้เลยคือการเป็น Copywriter นะครับ Copywriter คืออะไร Copywriter คือนักเขียนนะครับแต่ไม่ใช่นักเขียนบทความไม่ใช่นักเขียนนิยายนะครับแต่ไม่ใช่นักเขียนพิสูจน์ เขาเรียกอะไรนะไม่ได้พิสูจน์ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ Copywriter คือนักเขียนที่อยู่ในวงการการตลาดและการโฆษณา Copywriter มีหน้าที่เขียนคำขายและคำโฆษณาเพื่อโน้มน้าวกลุ่มเป้าหมายให้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างตามที่ Copywriter คนนั้นต้องการนะครับนี่คือความจำกัดความแบบง่ายๆนะครับของ Copywriter นะครับซึ่งถ้าลงลึกเนี่ยมันอีกยาวเลยแล้ววันนี้ก็ไม่ใช่คลาสธุรกิจไม่ใช่คลาสการเขียนธุรกิจไม่ใช่คลาสการตลาดนะครับแต่ทีเนี้ยที่ผมอยากจะบอกก็คือ Copywriter เป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอยู่กับคำพูดครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในพื้นที่โฆษณาเนาะคุณต้องเข้าใจว่าพื้นที่โฆษณาเนี่ยทุกตารางเซนติเมตรทุกตารางนิ้วเนี่ยคือต้นทุนหมดเลยถ้าเราใช้พื้นที่ไม่คุ้มค่านั่นแปลว่าลูกค้ารวมถึงธุรกิจของลูกค้าหรืออาจจะหมายถึงธุรกิจของเราเองเนี่ยมันจะเจ๊งได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเราใช้เขาเรียกอะไรพื้นที่โฆษณาไม่คุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนะ Copywriter จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาศาสตร์ของการใช้คำพูดที่กระชับชัดเจนตรงไปตรงมามีพลังและโน้มน้าวจิตใจของผู้คนได้จริงนะนี่คือสิ่งที่ Copywriter ต้องทำถามว่าผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมนะครับ ผมเคยได้ยินนะครับนิทานโบราณเรื่องหนึ่งนะครับ จากหนังสือการตลาดเล่มหนึ่งนะที่เขียนโดยอาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมเคารพมากเนาะเขาพูดถึง ความเชื่อของอินเดียนแดงว่า มนุษย์เราเกิดมาด้วยเขาเรียกอะไรด้วยคำพูดที่มีปริมาณจำกัดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงจำนวนคำนะที่ ถูกกำหนดไว้แล้วเนี่ยเราก็จะถูกส่งไปอยู่กับจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่จิตวิญญาณต้นกำเนิดเนาะซึ่งนี่เป็นความเชื่อของทางอินเดียนแดงเขาอะนะไม่แน่ใจว่าอินเดียนแดงไหมถ้าจำผิดขออภัย นะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือ การใช้คำพูดมันมีพลังกว่าที่คุณคิด การเลือกใช้คำ นะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับผู้คน การสื่อสารกับคนรอบตัว หรือแม้กระทั่ง การสื่อสารกับตัวคุณเอง มันมีพลังทุกคำพูดที่ออกจากปากหรือแม้แต่ อยู่ในความคิดของคุณล้วนมีพลัง ผมจะไม่พูดถึงนะว่าคุณใช้คำพูดคุยกับคนอื่นยังไง แต่วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยว่าวันนี้คุณใช้คำพูดคุยกับตัวเองแบบไหน นะครับที่ผมเกริ่นเอาไว้เนาะว่ามันคือขุมพลังอันยิ่งใหญ่ และมันคือขุมพลังอันยิ่งใหญ่จริงๆนะสมมุตินะว่าวันนี้คุณกับผมเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วอะไรดี คุณกำลังจะต้องไปสัมภาษณ์งานนะคุณกำลังจะไปสัมภาษณ์งานนะ แล้วคุณมาบอกผมว่าเอ้ยช่วยอวยพรให้กูหน่อย นะคุณอาจจะโทรมาหาผมแล้วบอกช่วยอวยพรให้กูหน่อย นะสอง choice นะ choice แรกนะลองทำใจสบายๆแล้วลองนึกถึงดูว่าถ้าได้ยินคำนี้คุณจะรู้สึกยังไงผมการันตีว่ามันเป็นคำพูดเชิงบวกทั้งคู่เลยโอเคไหม อ่ะคำแรกครับ สู้ๆเว้ยมึง นะ สู้ๆมึง นะลุยให้เต็มที่ นะลุยให้เต็มที่ เตรียมตัวไปเลยมึงลุยให้เต็มที่สู้ๆนี่เป็นคำอวยพรแรกที่ผมจะให้นะครับ มาดูที่คำอวยพรที่2นะครับ เฮ้ยมึง พรุ่งนี้เต็มที่นะ มึงทำได้อยู่แล้วและกูรู้ ว่าคนที่สัมภาษณ์มึงก็จะคิดเหมือนกูว่ามึงแม่งมีของและน่าทำงานด้วย มึงทำได้เว้ยยังไงก็ผ่าน เป็นไง คือ2ประโยคเนี้ยเป็นประโยคด้านบวกทั้งคู่เห็นด้วยไหม ทั้งคำว่าสู้ๆนะเว้ยลุยๆนะกับคำว่าเฮ้ยมึงทำได้อยู่แล้ว นะแล้วกูรู้ด้วยว่าเขาก็จะเห็นว่ามึงทำได้และเขาจะรับมึงแน่นอน สองคำพูดนี้เป็นคำพูดกำลังใจเหมือนกัน แต่คุณเชื่อผมไหม มันให้ผลลัพธ์คนละเรื่องเลย คนอันนี้มันมีงานวิจัยจริงๆนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าใครทำนะขอโทษทีผมอ่านนานมากแล้ว นะครับคือ พอคนได้ยินว่าสู้ๆนะครับมักจะ จิตใต้สำนึกมักจะถูกปลุกให้อยู่ในโหมดของการสู้รบทันทีนะครับไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนนะได้รับกำลังใจผ่านนะผ่านของขวัญ ผ่านเป้าหมายผ่านความหวังและความฝัน เมื่อนั้นคนผู้นั้นจะมีพลังใจด้วยตัวเขาเองนะด้วยตัวเขาเองนะในการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็ตามที่เข้ามา challenge ตัวเขาได้ง่ายขึ้น และเหนื่อยน้อยกว่าคนที่ได้ฟังคำว่าสู้ๆด้วยซ้ำ มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะเพื่อให้คุณเห็นภาพสุดๆเลยมันเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะที่ ทำงานในเขาเรียกอะไรนะห้องเย็นอ่ะมันก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมที่เอาไว้แช่แข็งเนื้อสัตว์อ่ะ ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งที่คนทั้งโรงงานกลับหมดแล้วแล้วเหลือผู้ชายคนนี้อยู่ที่โรงงานคนเดียว ผู้ชายคนนี้เข้าไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยในตู้คอนเทนเนอร์แช่แข็งสัตว์ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บทำอะไรเสร็จปุ๊บกำลังจะออกมาปรากฏว่า ประตูมันเกิดอีท่าไหนไม่รู้มันล็อกแล้วเขาก็ติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แช่แข็งอาหารนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องหนาวตายแน่เลยเขาเครียดมากเลยเขาแบบพยายามตะโกนให้คนช่วยแต่สุดท้ายไม่มีใครช่วยครับเพราะคนกลับหมดแล้ว นะปรากฏว่าตอนเช้าครับมีตำรวจมีเพื่อนร่วมงานมาพบศพนะครับแล้วก็แจ้งตำรวจเรียบร้อยนะครับแต่ที่แปลกคือรู้ไหมที่แปลกคือผู้ชายคนนั้นแข็งตายครับ คำถามคือเฮ้ยแล้วแข็งตายมันแปลกตรงไหนวะก็อยู่ในห้องแช่แข็งอะแปลกครับเพราะวันนั้นตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้เปิดเครื่องครับมันไม่ได้เสียบปลั๊กแปลว่ามันไม่ได้ทำงานแถมวันนั้นคืนนั้นยังเป็นคืนที่อบอุ่นที่สุดในรอบปีด้วย นั่นแปลว่าอะไรครับผู้ชายคนนั้นมโนไปเองว่าตัวเองจะแข็งตายสุดท้ายแข็งตายจริงๆนี่คือพลังของความคิด ความคิดที่คุณใส่เข้าไปในหัวตัวเองอ่ะมันมีพลังถึงขนาดนั้นเลย ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันมีคำพูดหนึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเขาบอกว่า ผมเชื่อว่าผมจะรวยและไม่มีวินาทีไหนเลยที่ผมไม่เชื่ออย่างนั้น ความเชื่อที่แรงกล้ามากพอจะผลักดันคุณให้ลงมือทำแล้วสำเร็จตามความเชื่อของคุณ จักรพรรดิโบราณมาคัส ออเรเลียสพูดเอาไว้ชัดเจนว่า ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ทุกคนอยู่ที่ความชัดเจนที่อยู่ในจิตของเขา หนังสือโบราณเล่มหนึ่งครับที่พูดถึงพลังอำนาจ ที่สามารถบันดาลความสำเร็จให้กับโลกใบนี้ให้กับคนบนโลกนี้ได้บอกเอาไว้ว่า ขอแค่คุณมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดคุณสามารถสั่งภูเขาให้หายไป แล้วมันจะหายไปตามความเชื่อของคุณ มีครับมีอีกเยอะเลยนะครับมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีหนังสือโบราณปราชญ์โบราณเยอะมาก ที่ยืนยันว่าความคิดคำพูดที่คุณใส่เข้าไปในความคิดแม่งมีผลจริงๆต่อชีวิตของคุณนะต่อชีวิตของคุณนะครับ พระพุทธเจ้าหนึ่งในมหาศาสดาของโลกใบนี้ท่านตรัสเอาไว้ชัดเจนว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธาน ธรรมทั้งหลายคืออะไรครับธรรมทั้งหลายคือธรรมชาติทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกและจักรวาลมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว และมันตรงกับนักปราชญ์ทุกคนบนโลกใบนี้ที่เขาพูดเหมือนกัน ว่าความยิ่งใหญ่ของชีวิตของคุณเริ่มต้นที่ใจของคุณเริ่มต้นที่คำพูดที่มีพลังและคุณใส่ลงไปในใจของคุณคุณจะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วบอกตัวเองว่าเชี่ยเอ้ยชีวิตกูทำไมมันแย่อย่างนี้วะก็ได้ หรือคุณจะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วบอกตัวเองว่าเชี่ยเอ้ยทำไมกูถึงยังคงมีร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้เอาไว้ วะ เคยมีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะที่ผมเคารพเนาะเขาเนี่ยอยากจะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมอยากจะสร้างวัดนะครับแล้วตอนนั้นนะครูบาอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยมีลูกศิษย์อยู่ประมาณ10คนนะมีเยอะจำไม่ได้ละกี่คน ประมาณ 8-9 คน10 คนนี่แหละแล้วก็ถามลูกศิษย์ทุกคนว่าไม่ใช่ดิคุณครูบาอาจารย์ท่านนั้นนะบอกว่าอยากสร้างวัดอยากสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมแต่ไม่มีเงินเลยนะไม่ใช่ดิลูกศิษย์ถามว่ามันไม่มีเงินเลยมันจะสร้างยังไงนะครูบาอาจารย์ท่านก็ชี้ไปในเก๊ะบอกว่าอ่ะในเก๊ะมีเงินอยู่นะลูกศิษย์ตื่นเต้นเลยเดินไปเปิดเก๊ะปรากฏว่าในเก๊ะมีเงินอยู่1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยพันไม่เกิน 3,000 อ่ะมีประมาณ 3,000 ลูกศิษย์ก็แบบเอ้ยเดี๋ยว มีสิทธิ์มีเงินอยู่ 3,000 มันจะไปสร้างวัดสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ยังไง ครูบาอาจารย์ท่านนั้นถามกลับไปว่า พวกคุณคิดว่าการสร้างคนหนึ่งคนให้เป็นคนดีใช้เงินเท่าไหร่ มีลูกศิษย์คนนึงตอบขึ้นมาว่าโหใช้เงินพันล้านยังไม่ชัวร์เลยว่ามันจะเป็นคนดีหรือเปล่า ครูบาอาจารย์ท่านนั้นสวนกลับไปเลยนั่นไง เรามีพวกคุณเป็นลูกศิษย์เนี่ย เป็น10คนเลยนั่นแปลว่าอะไร เรามีทรัพย์สินมากกว่าพันล้านเนี่ยเอาไว้ใช้สร้างวัดสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม คุณเห็นไหมคนที่ได้ฟังคำพูดของครูบาอาจารย์ท่านนั้นน่ะเขาจะมีพลังใจในการ สร้างวัดลุยงานขนาดไหน โคตรมีพลังใจเลย ถูกไหม สิ่งที่ผมอยากจะบอกคืออะไรครับ ตัวของคุณน่ะสมมติวันนี้ผมให้คุณล้านหนึ่งเลยแต่ผมขอขาข้างหนึ่งของคุณน่ะ คุณให้ไหม คนน้อยคนมากที่จะยอมแลก นะครับน้อยคนมากจริงที่จะยอมแลก วันนี้ผมให้คุณเลย100 ล้าน แต่ผมขอเวลาในชีวิตคุณ10 ปีคุณให้ผมไหม ไม่มีทางเพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะอยู่ถึง10 ปีไหม นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า แค่คุณได้ตื่นขึ้นมาทุกเช้าอ่ะนั่นก็แปลว่าคุณมีทรัพย์สินที่โคตรมีคุณค่าอยู่ในมือแล้วเว้ย คุณสามารถบอกตัวเองก็ได้ว่าชีวิตคุณไร้ค่าชีวิตคุณกระจอกชีวิตคุณ แม่งไม่มีทางสำเร็จ แต่แน่นอนคุณก็เลือกบอกตัวเองได้เช่นกันว่าคุณตื่นมาพร้อมกับทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยหลายพันล้านที่ชื่อว่าลมหายใจ ถูกไหม คุณจะใช้คำพูดแบบไหนบอกตัวเองก็ได้และมันจะเป็นขุมพลังให้กับคุณเสมอ ถ้าคุณใช้คำพูดด้านลบมันก็จะเป็นขุมพลังด้านลบขุมพลังแย่ๆที่จะพาคุณไปหาจุดไหนของชีวิตคุณก็คิดเอาเองแล้วกัน นะครับลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าคุณเล่นเติมนะเชื้อเพลิงที่มันเสียใส่ร่างกายตัวเองตลอดเวลาเชื้อเพลิงเหล่านั้นจะพาคุณไปอยู่จุดไหนเลือกเอาแล้วกัน แต่คุณก็เลือกได้เหมือนกันว่าคุณจะเติมเชื้อเพลิงด้านบวกใส่เข้าไปในใจของคุณหรือเปล่า คำถามคือคุณจะเลือกแบบไหนครับ อันนั้นคือ choice อันนั้นคือตัวเลือกของคุณ และคุณมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่วินาทีที่คุณฟังคลิปนี้จบเลยครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับใครเนาะที่อยากจะลุยกับผมนะครับในโปรเจกต์นะบอกตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่นะที่ชื่อว่า 30 Day No Fap Challenge นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ผมจะทำร่วมกันกับเพื่อนๆใน community นะครับโดยจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมนะครับจะอัพวิดีโอนะครับที่พูดแล้วก็ไกด์ในเรื่องของการเลิกติดหนังโป๊เนี่ยรายวันให้กับคนใน community นะครับตลอด 30 วันเริ่มวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับใครที่อยู่ใน commu แล้วคุณโชคดีมากคุณได้ร่วมกิจกรรมคุณได้ร่วม challenge นี้ฟรีแต่ถ้าใครที่ยังไม่อยู่ใน commu นะครับตอนนี้ผมปิด pre-order journal แล้วนะครับใครสนใจร่วม challenge นี้นะครับราคาปกติของ challenge นี้อยู่ที่ 1,950 บาทถ้าคุณสนใจผมมีราคาโคตรพิเศษให้เป็นการลงทุนที่ผมสัญญาว่ามันจะเป็นการลงทุนเพื่อการ เปลี่ยน mindset ของคุณเปลี่ยนนิสัยของคุณเอานิสัยเสียๆที่มันกัดกินชีวิตของคุณก็คือนิสัยของการติดหนังโป๊เนี่ยออกไปจากชีวิตได้แล้ว มันจะเป็นการเปลี่ยนชีวิตของคุณแน่นอนขอแค่คุณทำตามทุกอย่างตลอด30วันที่ผมให้ใน Challenge คุณอย่างน้อยที่สุดคุณจะดีท็อกซ์หนังโป๊ได้อย่างน้อยที่สุดคุณจะมีโอกาสเลิกติดหนังโป๊ได้ง่ายขึ้นแน่นอน ถ้าสนใจอยากลุยด้วยกัน นี่เป็นการลงทุนที่ผมบอกเลยว่าจะเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มที่สุดในชีวิตของคุณ และผมก็กล้าพูดด้วย ว่ามูลค่าการลงทุน แม่งถูกกว่าการซับ OnlyFans ซับกลุ่มลับบางกลุ่มบาง OnlyFans ซะอีกถ้าคุณสนใจเข้าไปใน LINE แอดของผมนะครับแล้วบอกผมว่า สนใจ Challenge พิมพ์คำนี้นะสนใจ Challenge แล้วผมจะส่งวิธีการชำระเงินพร้อมกับราคาพิเศษให้คุณคุณไม่มีทางรู้ว่าราคาเท่าไหร่จนกว่าคุณจะทักไป แต่ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดยังไม่ตัดสินใจไม่ต้องทักไป เสียเวลาทั้งคุณและผมตัดสินใจพร้อมลงทุนเมื่อไหร่หรือพร้อมจะตัดทุกข้ออ้างแม้กระทั่งข้ออ้างเรื่องเงินเมื่อไหร่ค่อยทักไปผมจะได้ไม่เสียเวลาตอบพูดตรงๆเวลาของคุณและผมมีค่า อย่าใช้เวลาของเราทั้งคู่ให้เสียไปจากการตัดสินใจที่ไม่จริงจัง แล้วเจอกันใน Challenge นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณทุกคนมากครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ